ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ หน่วยที่สามครับที่ โรงเรียนบ้านตะเพินคีนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์หน่วยที่สามครับข้างบนจะเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางด้วยกระบะสองคันนะครับ ก็ไปกันหกคนนะครับดูสัมภาระครับ เราจะเยอะมากดูเส้นทางครับ จากที่ถนนลาดยางขึ้นไปนะครับ ประมาณสิบสี่กิโลครับ ตอนนี้กำลังลุยป่าครับ คานไปครับ เบาๆ ก็ เก๋งจะมาหรือไม่มาก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ กระบะยังได้แค่นี้นะครับ ก็เขาบอกว่าน่าจะมาได้ครับ ข้างบนจะเป็น เอ่อ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูคันข้างล่างอีกคันนึง คันล่างครับ อือหือ ดูถนนครับ อย่างนี้เลยครับ ยาวๆกันไปไหวไหมนัด โอ้โห ข้างบนมีเก๋งหนึ่งคันครับ ข้างบนมีเก๋งหนึ่งคัน หลบให้อยู่ ไม่รู้คานมาได้ไง อ่ารถเก๋งมาได้ครับรถเก๋งยังมาได้ อันนี้ยังไปได้นะครับเนี่ย สุดๆเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ยอดยอดครับ โหดมากคันนี้โหดมาก แน่นอนมากมาจากกรุงเทพเหมือนกันครับกำลังลงน่าจะกำลังลง ก็น่าจะกำลังลงครับหลบทางให้เราก่อน นะครับ เบาๆครับวันนี้สนุกสนุกถึงช้าเลยไม่ว่ากันครับ อันนี้เป็นทริปแรกนะครับที่เอากระบะมาลุยเขากัน เราก็จะไปเรื่อยๆครับ ถ่ายรูปไปเรื่อยอย่างเงี้ย โอเคถือว่า จุดไคลแม็กอยู่ที่ตอนสุดท้ายนี่แหละโหดมัน แต่ผมไม่ได้ขับนะครับกระบะก็ไม่ใช่รถผม <laughs> ไปได้ไม่เยอะนะครับวิ่งแค่สิบยี่สิบ ค่อยๆคาน ดูพื้นที่รอบๆข้าง พื้นที่ข้างๆไป ยังไง
ไหวไหมเนี่ย
ไหวสิกับ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เก๋งก็ยังไหวเลย โชเฟอร์บอกว่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวเปล่า ไหวไหมไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ไง ยังไง